โอ้ยอะไรเลย
สวัสดีค่ะ NancyHobby นะคะเนาะมาเมืองมือนี้แนนสิพามาเก็บปู อุ้ย เซียนจับปู
โอ้ยอีปูหลายแท้คุณน่ะ ปาด
เซียนมาจับเองนะคะมันนี้
เก็บเอาแต่ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องเอ้ย
Hvem krabber er der? Hvem krabber har I?
มังอ่ะ
Hvem har det?
จักสิเอาตัวไหนดีมันหลายหลาย
Mange. Oh! Oh!
มีแต่ปูเนาะจ้ะ
Wow! De kæmper! De kæmper over hinanden.
อืม
Jeg synes, de kæmper over hinanden.
เนี่ย มีแตะปูมีแตะปู
มีแต่ปูตัวใหญ่ๆ
นั่นน่ะจ้ะ น้ำซอกหินเนี่ย ปูมด
Åh, jeg kan se et. Jeg kan se et krab lige der.
เอ้ยเหี้ย
De gemmer under stenen.
อืม
Der krab, der under, gemmer under en sten.
แม่ว่ายันมันหนีบมือบอก
Åh, der er så hundrede krabber her. Det her er ikke hundrede krabber. Synes I ikke, den er krabber for venner?
เอ้ย เนี่ย คุณม่อม่อเก็บเอาเก็บเอาละคุณ
Fordi jeg tror, at han bliver død.
พี่ยายอยู่พี่หลาย ยาย
Jeg tror, at krabben han bliver mine venner.
โอ้ยอยู่ใส่กันหลายคน
Åh!
พี่อยู่พี่แม่มีแต่โตงามๆแม่
แม่บักลานี่
Den er hårdt at på.
โอ้หมองนี่มันสิจับยากบ่วะแม่
อีหยังวะนี่
บ่แม่นหมากต้นคริสต์มาสนั่นบ่
อืมอืม
อยู่นี่มันเป็นตาจับยากแม่
มันก็สิจับยากตัวเพียนั่ง
Hvad? Åh, jeg kan se et krab. Jeg kan allerede se et krab.
แขนดูดิ
Under et sten. Der gemme. Fordi de er bange for mennesker.
เลือกเอา เอาเอา เอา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 
Papa,
นั่นมาแล้ว
หนีบมัวๆแม่ลูกละ
Åh, der var noget under den her sten. Der er hundrede under den her sten. Åh, den lille et, den lille krab, jeg sidder her.
นี่จ้ะมีแต่ปูมีแต่ปูเดี๋ยวสิพา
ยะ
แน่สิพาไปเมืองทางพี่เนาะ
Lige under den her
ให้เพิ่นจับไปกับลานเพิ่น
Mama.
เนี่ย ปูทั้งนั้นเนาะค่ะ นี่นะ ส่วนอยู่น้ำขี้หินมีแต่ปูเนาะจ้ะ
I'm gonna call him Crab.
Ja,
เห็นปะ โอ้ปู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  เนี่ย
Mor,
จ้า
kan de baby?
โอ้ลูกชายหน่อยได้ปูน้อยมา
Baby.
นี่แหละครับ
Ja,
อืม
jeg kalder det baby car.
เบบี้ค่ะ ปูลายปู ลาย
Og der er også mange myrer her.
แอดดิ
Ja. Mor, se, det er et land.
เออ ห้ามลงตัวนี้ไม่กัน
Skal jeg bruge det på? Jeg har gummistøvler på.
แอดดิ
Så, så jeg de, um, ja, mine gummistøvler kan godt have.
ลาเอาเบบี้อีกปะ
นั่น
เอาลาเบบี้เอา
เราเป็นเหลือจะตรงงามๆนั่นนี่
Babe,
ตายค่ะ ตาย แน่
I'm over here.
เปิดอยู่
I got
นี่ตะปู
Oh, didn't, didn't miss this baby.
Yeah.
Some
เมื่อคืนนี่หลายก็หนีได้เนาะแม่
อืม
Synes I ikke, det er noget krabber?
อืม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 มีพ่อมาเออ
Øh! Mama, de kan lide.